ที่จริง
ความเดือดร้อนของผู้คน
เรื่องดังต่อไปนี้เป็นเรื่องของคนชลบุรี
ค่ะ เขาร้องเรียนมาที่รายการเราโดยตรง
ร้องเรียนเข้ามา เธอหมายถึงคนร้องเป็นผู้หญิง เธอเรียกตัวเองว่าหนู
ค่ะ
หนูมีความทุกข์อย่างแสนสาหัส
ไม่ทราบว่าจะร้องเรียนไปที่ไหนแล้ว
ผมเนี่ยผิดเอง
ทำไมคะ
หนังสือร้องเรียนฉบับนี้ของคนชลบุรีเข้ามาตั้งหลายเดือนแล้ว มันไปตกหล่นอยู่ไหนไม่ทราบผมเพิ่งควานไปเจอประทานโทษ
ค่ะ กราบขออภัยในเบื้องต้น
เอาละครับเอาละครับอ่านเลยครับ
อ่ะตอนนี้เห็นแล้ว หนูมีความเดือดร้อนแสนสาหัสและไม่ทราบว่าจะร้องเรียนไปที่ไหนแล้วหวังว่าคุณดนัยและคุณอมรรัตน์จะเป็นที่พึ่งสุดท้ายร้องไปที่ก็เงียบ
จุดจุดจุด
จุดจุดจุดก็เงียบ
ร้องไปที่จุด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 ก็เงียบ
ทั้งที่บ่อนก็เล่นกันหน้ากองทหาร
โอ้ยไม่ใช่สิคุณ
อ๋อหน้ากองอะไรสักกองหนึ่งแต่ไม่รู้ที่ไหนไง
คือคุณอ่านผิดแล้ว
อ้าว
คุณอ่านผิดแล้ว ฟังผมอ่านนะ
อ่ะโอเค
ทั้งที่บ่อนก็เล่นกันอยู่หน้าจุดจุดจุด
ค่ะ
ร้องไปที่จุดจุดจุดก็เงียบ
ค่ะ
ร้องไปที่จุดจุดจุดก็เงียบ
ก็เงียบ
ทั้งที่บ่อนอยู่ห่างจากจุดจุดจุดไม่ถึง500 เมตร หนูเพิ่งจะทราบว่า ทุกที่ที่หนูร้องไป ได้รับผลประโยชน์เดือนละ1 ล้าน การพนันชนิดนี้เรียกกันว่าเสือมังกร เล่นกันทั้งวันทั้งคืนเปิดแบบเซเว่นอีเลฟเว่น
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
โอ้โหเหรอ
<laughs> เหรอ
มันคืออะไรอะเสือมังกร
อ่ะต่อ
หน้าแปลกก็คือบ่อนอะไรเนี่ย
บ่อนป้านิ้วช่างมันเถอะ
บ่อนป้านิ้วบางรายก็อยู่
บางทรายบอกป้านิ้วบางทรายก็อยู่จุดจุดจุด
บางทรายก็อยู่จุดจุดจุด บ่อนสะพานหลวงถ้าห่างจากจุดจุดจุด500 เมตรบ่อนหลังเซ็นทรัลก็ห่างจากจุดจุดจุดประมาณ500 เมตรเหมือนกันแต่ละบ่อนจุดจุดจุด คุ้มค่าแรง คืนละ
แต่ละบ่อน มีจุดจุดจุดคุมได้รับค่าแรงคืนละ 1,300
ต่อวันกาดได้อีก 1,000
กาดได้รับคนละ
ค่ะ
1,000 แต่ละจุดจะมีการ์ดจะไม่ใช่จะมีการ์ดไม่ต่ำกว่า10คน
มีกาด ฮะ
กาแฟ M150 ลิโพกินฟรีอาหารกล่องวันละ2มื้อฟรีแจกชิปวันละ2ครั้ง
เดี๋ยวนิดนึงเขาบอกค่าแรงเขาจ่ายคืนละ
ใบละ 100
1,800 ไม่ใช่คืนละ 1,300
คืนละ 1,800 เป็นเลข8นะ
น้องเขาบอกเลข8ค่ะ
โอเคแจกชิปวันละ2ครั้ง
อ่ะ ค่ะ
ใบละ100เพื่อเรียกแขกแต่ชิปนี้เอาออกมาไม่ได้ต้องเล่นในบ่อนอย่างเดียวลูกหนูจะอดตายแล้วค่ะหนูไม่มีค่าเช่าบ้านลูกหนูไม่มีค่าเทอมไม่มีค่าขนมไปโรงเรียนโจรผู้ร้ายชุกชุมมากๆเพราะเล่นได้ทุกระดับเอ๊ะผมก็จะว่าหนูคนชลบุรีที่ร้องกันเข้ามาเนี่ยอาจจะมีปัญหาชีวิตอย่างหนึ่งก็คือสามีหนูเนี่ย
แขก คน ไปเล่นบ่อนนี้
ติดการพนัน สามีหนูไปติดการพนันจนหมดเนื้อหมดตัว
ไม่มีเงินให้ค่าขนมลูก
ปล่อยลูกปล่อยเต้าให้อยู่กันแบบโซๆแบบเนี้ยหรือโจรผู้ร้ายชุกชม
มาป้นจี้
ฉกชิงวิ่งราว ปล้นจี้จนบ้านหนูคนชลบุรีไม่เหลืออะไร ไม่เป็นไรกรณีไหนก็ช่างมันเพราะเล่นได้ทุกระดับ
แทงได้ตั้งแต่20 บาทไปถึง 40,000 บาท ถ้าคุณดนัยไม่เชื่อน่าจะส่งทีมงานลงมาดูด้วยตาตัวเองแล้วจะเชื่อว่าหนูไม่ได้หลอก เพราะหนูเป็นแฟนรายการนี้ทั้งเช้าค่ำ
อ๋อเรื่องค่ำต้องพักไว้ก่อนเอาเฉพาะเช้าไปก่อนนะ อ่ะต่อฮะ
หนูจะไม่ให้ทั้งคุณดนัยและคุณอมรรัตน์ต้องเสียหายช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวชลบุรีด้วยนะคะนึกว่าเอาบุญก็แล้วกันถ้าหากคุณทั้งสองไม่ช่วยก็คงต้องปล่อยไปตามยถากรรมเพราะผู้มีอำนาจของชลบุรีหูหนวกตาบอดกันหมดกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมาณที่นี้ไปด้วย
หนูจะไม่ให้ อ่ะรับทราบกันตามนี้
นึกว่าเอาบุญเถอะคนชลบุรีอยากให้ช่วยช่วยไงดีคะ
เอาบ่อนเสือมังกรเล่นกันแบบเซเว่นอีเลฟเว่น 24 ชั่วโมง
คือ 24 ชั่วโมงแทงกันตั้งแต่20 บาทถึง 40,000 บาททุกระดับเล่นได้จริงๆ
แล้วก็ตั้งอยู่ห่างจากหน่วยราชการเพียงไม่กี่เมตรอ่ะ
500 เมตร
รับทราบกันตามนี้นะครับ
ใครรับทราบพื้นที่ไหนไปจัดการด่วน